เปลี่ยนสปริง ขายกวาล์ว อุ้ย เครื่อง อี ที สปริงตัวละ จักบาทละสปริงบ่กี่บาทนะ
อืม
เครื่อง อี ที เก้าห้าร้อยสิบเอ็ด เปลี่ยนคือกันเบิดแม่นบ่ทิศ
คือกัน เอออันนี้มันได้แต่ง เอ้าบ่ได้เข้าบ่ได้
ฝาครอบวาล์วเอาไปเปลี่ยนสปริงยกวาล์วนี่เป็นวาล์วด้วยค่ะ เครื่อง อี ที เครื่องยันมาเครื่อง อี ที ก็สิเป็นประมาณกันเด้อค่ะ รถไถนาเดินตาม ใส่กันนะเบิ่งข้างในมันกันนะที เนี่ยขันน็อตเรียบร้อย เป็นสปริงยกวาล์ว โอ้แขนบางเบิดเนาะ
อืมได้ มันก็อยู่ในเนาะ
เออมันอยู่ใน
โอเคแล้วล่ะ
ใส่ได้ประกอบได้ สามารถขันได้เลยเด้อค่ะ ขันน็อตได้เลยเฮาลองจากทางนอกเลยมันบ่ทิศ
แม่น
เออ
ขันน็อต
สามารถขันน็อตได้เลยได้ปรับได้ตั้งหยังอยู่บ่ทิศ
บ่ได้ตั้งบ่ได้ปรับหยังหรอกเปลี่ยนสปริงซื่อๆ
จ้ะ เปลี่ยนสปริงซื่อๆค่ะ สามารถขันน็อตได้เลยค่ะฝาครอบ ใช้ได้